นิ้วก้อย นิ้วนาง ประคองคอนะฮะ นิ้วโป้งแตะมุมปากขวา นิ้วชี้เอาสายป้อนนะฮะ ดันเข้าไปทางมุมปากด้านซ้ายของนก สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผม ARTWORK Channel นะฮะ วันนี้ครับผมอาร์ตจะพาทุกคนนะครับมาป้อนอาหารด้วยสายป้อน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะยังไม่เคยป้อนด้วยสาย ไม่กล้าป้อนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่วันนี้ลืมไปให้หมดครับ เราจะมาสอนวิธีป้อนด้วยสายป้อนยังไงให้ปลอดภัยต่อลูกนกครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีไม่รู้ว่าเป็นนายแบบหรือว่านางแบบนะครับ ทั้งสายพันธุ์ sun conure และ Forpus นี่ Forpus ยังจิ๋วๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะป้อนได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ขาดไม่ได้เลยคือตัวสายป้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายป้อนจากแบรนด์ PG หรือว่า Parrot Glow นะฮะ อ่าจะมีหลายขนาดเนาะ เราก็เลือกเอาตามความเหมาะสมของนก แล้วก็ต่อมาคืออาหารลูกป้อนตัวนี้ก็ชงมาแล้ว เป็นอาหารลูกป้อนจากยี่ห้อ NutriBird สูตร เอ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ฝาเขียวสำหรับนกเล็กนะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ย หลายๆคนจะกลัวว่าเฮ้ยการป้อนด้วยสายจะแย่ลงไปยังไงนู่นนี่นั่น จริงๆมันง่ายมากเลยครับ เราเอาไซลิงมานะฮะ นี่ ดูดอาหารขึ้นมาเลยนะฮะ อย่างฟอร์พัทเนี่ยเราป้อนนิดเดียว เราป้อนแค่ประมาณ ซีซี สอง ซีซี นะฮะ แล้วก็เสียบจุกเข้าไปครับ นี่อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ทุกคนดูนะฮะ เวลาที่เราจะจับลูกนกในการป้อนเนี่ยเขาจับกันยังไงนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตนะฮะ อันนี้คือ Forpus นะฮะ เห็นขนาดเขาไหมอันนี้เพิ่งล้วงรังมาเลย ไม่เคยป้อนมาก่อนเลยนะฮะ ทุกคนสังเกตนะ อาร์ตจะใช้นิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยประคองขึ้นมาครับ ประคองคอเขาไว้อย่างนี้ นิ้วโป้งเนี่ยอาร์ตจะไปแตะไว้ที่มุมปากข้างหนึ่ง และเอาสายป้อนเนี่ยดันเข้ามุมปากอีกข้างหนึ่งนะฮะ ดูนะ ดันเข้ามุมปากอีกข้างหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็ค่อยๆแหย่เข้าไป เห็นไหมนกเขาจะโชก ซึ่งการโชกเนี่ยก็คือเขากลืนสายเข้าไปนะฮะ ฟีดได้เลยครับ ปื๊ด เห็นไหม เห็นกระเพาะพักเขาไหมฮะ ตุงเลยนะฮะ อันนี้เราจะให้เห็นภาพชัดมากขึ้นโดยการป้อนนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะฮะ อย่างสายพันธุ์ sun conure นะครับ นี่ตัวนี้ เนี่ยอย่าง sun conure ตัวนี้นะฮะ อันนี้เขาโชกอาหารเก่งแล้ว เวลาเราดูเราดูยังไง ทุกคนดูนะฮะ เช่นเคยครับ นิ้วก้อยกับนิ้วนาง ประคองคอไว้ นิ้วโป้ง <coughs> นิ้วโป้งเข้ามุมปากข้างหนึ่ง นิ้วชี้แตะครับ เห็นปะ ซึ่งถ้าคุณอยากจะ make sure นะฮะคุณก็จับเอาไว้ก่อน แล้วคุณลองจับกระเพาะพักเขาดู คุณจะเจอสายป้อนครับเนี่ยคุณจะเจอสายเนี่ยอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าชัวร์แล้วไม่พลาดแน่นอนไม่ลงหลอดลมแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ป้อนได้เลยครับ นะฮะ เห็นไหม จุ๊บ จบแล้ว มีอาหารแล้วเรียบร้อยอยู่ดีก็อิ่มเลย ซึ่งวิธีการเลือกสายนะคุณเข้าไปที่เพจครับ Facebook Parrot Grow นะฮะ คุณจะเจอครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะฮะให้ดูนะฮะว่าชื่อเพจอะไรนะครับผมอันเนี้ยคุณสามารถเข้าไปดูได้เพราะในนั้นเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าสาย ขนาดนี้เหมาะกับการป้อนนกสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับซึ่งเนี่ยก็คือวิธีการป้อนนกด้วยสายป้อนแบบง่ายๆจำไว้นะฮะขอย้ำอีกหนึ่งครั้ง นิ้วก้อยนิ้วนางประคองคอนะฮะ นิ้วโป้งแตะมุมปากขวา นิ้วชี้เอาสายป้อนนะฮะดันเข้าไปทางมุมปากด้านซ้ายของนกนะฮะนกจะโชกกลืนเข้าไปแล้วเราก็ฟีดปื๊ด แล้วก็ดึงออกตรงๆได้เลยนะฮะอันนี้จะปลอดภัยมากนะครับผมเกือบไม่ปลอดภัยตรงตกเนี่ยแหละผมว่าขออนุญาตเก็บกรงก่อนดีกว่านะ ทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราต้องเลือกสายป้อนของ PG เพราะว่าสายป้อนตัวนี้เนี่ย feeding tube ตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวแรกเลยครับที่เขาผลิตออกมาแบบให้มีสามรูปกติสายป้อนจะมีแค่สองรูและรูปลายเขาจะตันซึ่งนั่นน่ะมันจะเกิดเชื้อโรคได้ง่ายๆเพราะคุณจะล้างทำความสะอาดได้ไม่หมดแต่ตัวนี้ครับเวลาที่เราฟีดอาหารอาหารจะออกแค่สองรูนะฮะ ด้วยความเข้มข้นของอาหารแต่เวลาที่คุณล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะฮะ ผมจะทำให้ดูนะฮะ สมมติเวลาที่เราล้างด้วยน้ำเปล่าทุกคนดูนะฮะ มันจะมีรูที่หนึ่งรูที่สองและรูที่สามใช่ไหมครับ เวลาที่เราล้างเนี่ยมันจะออกทั้งสามรู เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันจะออกรูที่หนึ่งรูที่สองและรูที่สาม นะฮะทำให้สายเนี่ยสะอาดเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นปะอ่ะให้ดูหนึ่งรอบนะฮะ ทุกคนดูดีๆนะดูการออกของอาหารของน้ำนะ เห็นปะ ทำให้เวลาที่เราล้างเนี่ยตรงปลายเนี้ยจะไม่มีเศษอาหารตกค้าง ทำให้นกของคุณเนี่ยสะอาดและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย นะครับผมข้อดีต่อมาของสายป้อนตัวนี้คืออะไรอีกนี่เลยครับ ตรงจุกตัวนี้วัสดุเขาเนี่ย ไม่เหมือนตัวเดิมครับมันแน่นหนามันดูดกับสลิงมากขึ้น เราเราสามารถที่จะเหวี่ยงได้เลยไม่หลุดแน่นมากนะฮะเพราะฉะนั้น ป้องกันการที่เราว่างป้อนอยู่เนี่ยแล้วอาหารมันดันแล้วกระเด้งออกเนี่ยตัวเนี้ยทำมาได้ดีมากๆสามข้อดีของตัวนี้คืออะไร นี่เลยครับ ระหว่างข้อต่อระหว่างตัวจุก connect กับสายเนี่ยจะมี double lock ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเวลาที่คุณป้อนอาหารนก ปัญหาเดิมๆเรื่องว่าสายหลุดลงกระเพาะเนี่ยมันจะหมดไปเพราะว่าเวลาคุณดึงเนี่ยมันก็ไม่ขาดเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย ยังไงก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดว่าใครกำลังหา เลือกซื้อสายป้อนอยู่ผมก็แนะนำนะฮะ PG Feeding Tube นะฮะใช้ดีแน่นอนสำหรับ อี พี นี้นะฮะอาร์ตก็ จบเท่านี้ครับผมพบกันใหม่กับ อี พี หน้าไปก่อนครับผมสวัสดีครับ